ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน เสนอตอน เย่เฉินสั่งสายฟ้าผ่าปรมาจารย์ฮวงจุ้ยฮ่องกง ช่วงแรกที่เย่เฉินได้รับคัมภีร์เก้าเสวียนมาโดยบังเอิญ และได้มีความมหัศจรรย์มากมายเกิดขึ้นกับตัวเขา ไม่เว้นแม้กระทั่งสูตรการผลิตยาอายุวัฒนะที่สูญหายไปกว่าพันปี ในขณะที่ทางตระกูลซงเองได้จัดงานประมูลของโบราณที่ไม่สามารถหาได้ในท้องตลาด เย่เฉินเองก็ได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมด้วย และตัวของเย่เฉินเองก็สนใจที่จะเข้าไปดูเผื่อจะได้สมุนไพรหรือส่วนผสมที่หายากในการจะผลิตเม็ดยาในครั้งต่อไป เมื่อเป็นอย่างนั้นเขาก็ได้เข้าร่วมเป็นผู้ประมูลในครั้งนี้ด้วย และในที่สุดเขาก็สามารถประมูลวงย่อยหอยมือเสือ ซึ่งสำคัญสุดคือการที่เขาไปชนะประมูลปรมาจารย์ฮวงจุ้ยคนดังจากเกาะฮ่องกงที่ได้รับเชิญให้เป็นแขก VIP ของงานประมูลในครั้งนี้มีนามว่าวีจิ้งไห่ เมื่อเป็นเช่นนั้นถือว่าเย่เฉินเหมือนกับไปตบหน้าคนใหญ่คนโตเข้าอย่างจัง หลังจากเสร็จสิ้นการประมูล วีจิ้งไห่ได้คิดจะล้างแค้นเย่เฉิน และยังต้องแย่งวงย่อยหอยมือเสือกลับมาจากเย่เฉินด้วย แต่แค่นี้ยังไม่พอ ครั้งนี้ที่เขามาเมืองจินหลิง อยากหาผู้ศรัทธาสักกลุ่มมาสนับสนุนเพื่อเป็นตัวช่วยอีกทางให้กับธุรกิจของเขา ดังนั้นเขาจึงคิดวางแผนทั้งสองทาง หนึ่งคือเอาเย่เฉินมาเชือดไก่ให้ลิงดู ให้คนเมืองจินหลิงรู้ถึงความสำคัญของตน หลังจากนั้นวีจิ้งไห่ทำทีให้ซังหวันผิงโทรเชิญเย่เฉินไปร่วมงานเลี้ยงที่จัดขึ้นในคฤหาสน์ตระกูลหวัง เย่เฉินยิ้ม กล่าวอย่างไม่สนใจว่า ในงานประมูลผมได้แย่งวงย่อยหอยมือเสือไปแล้วยังทำให้เขาเสียหน้าต่อหน้าผู้คน งั้นครั้งนี้ผมจะไปดูให้เห็นกับตาว่าเขาจะทำอะไรซงวันพิงเห็นเขาตกลงจึงพูดว่า ได้ สถานที่คือตระกูลหวัง พรุ่งนี้เช้าพวกเราไปพร้อมกัน ฉันจะขับรถไปรับคุณ โอเค เย่เฉินกล่าว เช้าวันรุ่งขึ้นซงวันถิงขับรถมารับเย่เฉิน และมุ่งหน้าไปที่ตระกูลหวังคฤหาสน์ตระกูลหวังตั้งอยู่ตีนเขานอกเมืองวิวทิวทัศน์สวยงาม มีแขกที่ได้รับเชิญกว่า10 คน หลังจากมาถึงก็มีคนทักทายเย่เฉิน ท่านนี้คือผู้ซื้อที่ในงานประมูล จ่ายเงินในราคา100 ล้านเพื่อซื้อวงย่อยหอยมือเสือใช่ไหม ใช่ นี่คืออาจารย์เย่ อะไรนะ อาจารย์ หวังเจิ้งกังที่เป็นเจ้าบ้านเหลือบตาไปมองเย่เฉินยิ้มพลางกล่าวว่า ตอนนี้คำเรียกอาจารย์นี้จะไม่มีค่าแล้ว ไอ้สวะอะไรก็เป็นอาจารย์ได้ แต่อาจารย์บีที่มีความสามารถกลับทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตน เขาเพิ่งพูดจบ ทุกคนก็รู้สึกอึดอัดทันที หวังเจิ้งกังค่อนข้างดูถูก เพราะเย่เฉินไม่ว่าจะเป็นด้านอายุ ลักษณะท่าทาง ล้วนเรียกว่าอาจารย์ไม่ได้ และอาจารย์แต่ละท่านที่นั่งอยู่เกือบจะเป็นคนที่มีหน้ามีตา ถ้าให้พวกเขากับเย่เฉินนั่งร่วมกัน เรียกว่าอาจารย์ คนที่นั่งอยู่จำนวนไม่น้อยล้วนรู้สึกไม่พอใจ วีจิ้งไห่ยืนขึ้นยิ้มพลางกล่าวว่า ไม่มีปัญหา ผมใช้ที่ของตระกูลหวังจัดงานเลี้ยงก็เพราะอยากทานข้าวกับทุกๆท่านใครจะเป็นอาจารย์จริงหรือไม่นั้นเดี๋ยวก็รู้ทุกคนในงานเมื่อได้ยินคำพูดของวีจิ้งไห่ก็มีสีหน้าดูถูกเย่เฉินเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแบบนี้ถ้าไม่ใช่สร้างชื่อเสียงจอมปลอมแล้วจะเป็นอะไรสงวนทิ้งขมวดคิ้วเธอรู้ว่าวีจิ้งไห่ตั้งใจเจาะจงเย่เฉินแต่ก็ไม่คาดคิดว่าเมื่อเข้ามาบรรยากาศจะอึดอัดขนาดนี้แต่สีหน้าของเย่เฉินกลับดูสงบเดินไปยังที่นั่งของตัวเองอย่างไม่สนใจราวกับไม่ได้ยินสิ่งรอบข้างอย่างไรอย่างนั้นหวังเจิ้งกังเห็นคนมารบแล้วจึงเริ่มกล่าวว่าในเมื่อทุกท่านมาพร้อมกันแล้วงั้นผมจะบอกกับทุกท่านว่าวันนี้ที่อาจารย์วียืมสถานที่ของตระกูลหวังจัดงานเลี้ยงนั้นข้อแรกคืออยากจะทำความรู้จักกับทุกท่านข้อ2คืออยากให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักซึ่งกันและกันรู้จักซึ่งกันและกันยังไงมีคนถามแน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับศาสตร์ขั้นต่ำและขั้นสูงในแขนงต่างๆตอนนี้วีจิ้งไห่ได้ยื่นขึ้นอธิบายว่าด้วยกฎง่ายๆอย่างที่ทุกคนทราบในโลกส่วนของเรามีอยู่ด้วยกัน5แขนงวิธีการฝึกเซียนการแพทย์โหราศาสตร์ฮวงจุ้ยดูดวงทั้งหมดนี้พวกคุณสามารถเลือกแขนงที่ตนเองถนัดเพื่อเลือกคู่แข่งประลองฝีมือเมื่อเย่เฉินได้ยินเช่นนี้ก็ยิ้มอย่างเหยียดหยามเขาไม่คิดว่าการที่วีจิ้งไห่จัดงานเลี้ยงในวันนี้เพียงพิสูจน์ฝีมือของเขาวีจิ้งไห่ยืนขึ้นอีกครั้งผมไม่บังคับทุกท่านถ้าใครกลัวก็สามารถถอยได้แต่อนาคตส่วนพันธมิตรของภาคใต้เขาไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมอีกต่อไปทุกคนค่อนข้างลังเลหลังจากมีการประลองกันซึ่งแน่นอนว่าวีจิ้งไห่ได้ทำการแสดงไปหลายชุดเพื่อโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาทำอะไรได้บ้างแถมยังทำร้ายผู้ไม่ทีทางสู้รวมทั้งทำลายข้าวของของอาจารย์ท่านอื่นครู่หนึ่งหลี่ไท่หลายทนดูไม่ได้เลยลุกขึ้นกำลังจะกลับวีจิ้งไห่พูดขึ้นว่าประธานหลี่ในเมื่อมาแล้วจะรีบกลับไปไหนวีจิ้งไห่เดินไปด้านหน้ายิ้มพลางกล่าวงานเลี้ยงของผมไม่ใช่คุณอยากมาก็มาอยากไปก็ไปถ้าตอนนี้คุณจากไปเกรงว่าจะทำผิดกฎหลี่ไท่หลายนิ่งไปครู่หนึ่งแล้ววีจิ้งไห่ก็ได้หันไปมองเย่เฉินแล้วกล่าวว่าวันนั้นที่แย่งวงย่อยหอยมือเสือของฉันวันนี้เห็นวิชาของฉันแล้วยังกล้ายโสโอหังอีกไหมเย่เฉินยักไหล่แล้วกล่าวแสดงแค่นี้ถือเป็นวิชาหรอซ่งวันถิงร้อนรนเมื่อได้ยินเย่เฉินแล้วกล่าวเบาๆว่าตอนนี้รีบอ่อนน้อมไว้เถอะวีจิ้งไห่นี่มีความสามารถอยู่นะอย่าทำเพื่อศักดิ์ศรีแล้วต้องแลกกับชีวิตวีจิ้งไห่ดูแคลนแล้วกล่าวเด็กน้อยไร้เดียงสาฉันถามแกนะแกกล้าประลองกับฉันไหมถ้าแกแพ้โอวงย่อยหอยมือเสือคืนให้ฉันแล้วคุกเข่าขอโทษฉันเย่เฉินยิ้มแล้วกล่าวประลองแกเป็นใครที่จะมาประลองกับผมสีหน้าทุกคนเปลี่ยนเด็กนี่กล้าพูดท้าทายขนาดนี้ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรอวีจิ้งไห่โมโหอย่างมากแต่ก็ยังยิ้มออกมาแล้วเดินไปที่เย่เฉินแล้วกล่าวฉันเจอคนมาเยอะแต่ไม่เคยเจอแบบแก รนหาที่ตายชัดๆหลังจากนั้นเย่เฉินยิ้มแล้วกล่าวใครอยู่ใครตายยังไม่แน่เลยนะวีจิ้งไห่แสดงความอาฆาตออกมาด้วยสายตาเยือกเย็นพร้อมจะลงมือเย่เฉินถ้าแกไม่กล้าประลองกับฉันวันนี้แกไม่เพียงต้องตายจากนั้นฉันยังต้องล้างบางแกทั้งตระกูลอีกด้วยเย่เฉินขมวดคิ้วแล้วกล่าวอย่างดูแคลนว่าในเมื่อแกอยากตายฉันก็จะจัดให้เห็นเย่เฉินสู้ไม่ถอยวีจิ้งไห่ก็ดูแคลนแล้วกล่าวว่าดูแล้วมีคนไม่อยากมีชีวิตอีกต่อไปวีจิ้งไห่หยิบกริชไม้ขึ้นมาแล้วสวดชินกังที่อยู่ข้างๆกลับรู้สึกมึนหัวราวกับมีลูกไก่เข้าไปในหัวขมับเริ่มสั่นไหวไปมาเขาอดทนสักพักทนไม่ไหวแล้วจริงๆจึงได้กล่าวอาจารย์วีพิธีฮวงจุ้ยนี้ยังต้องใช้เวลานานเท่าไหร่พลังด้านมืดของครอบครัวคุณเยอะเกินไปที่เขาพูดแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้ตระกูลชินได้ให้เย่เฉินจัดการดูฮวงจุ้ยให้เลยต้องการแสดงเพื่อให้ทุกคนมองเย่เฉินเป็นคนหลอกลวงเมื่อตระกูลชินได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกไม่พอใจเย่เฉินเป็นอย่างมากแต่ตอนนี้ชินกลางหัวแทบระเบิดแล้วครู่หนึ่งเย่เฉินก็ได้พูดออกมาว่าสิ่งที่เกิดกับคุณในตอนนี้คือบ่าววีท่านนี้ได้ใช้ชีวิตพ่อของคุณเพื่อแลกกับตระกูลชินทั้งหมดอีก3 วันพ่อของคุณจะตายทางชินเอ้าเสวียนลูกสาวของชินกางกังได้ยินอย่างนั้นก็ได้ขอร้องเย่เฉินให้ช่วยชีวิตพ่อของเขาพร้อมร้องไห้ออกมาระงมเลยทีเดียวหลังจากเห็นอย่างนั้นเย่เฉินเหลือบไปมองเธอแล้วกล่าวอย่างสงบว่าในเมื่อตระกูลชินของพวกคุณเลือกที่จะเชื่อวีจิ้งไห่มันก็ไม่เกี่ยวข้องกับผมแล้วจำเป็นอะไรที่จะให้ผมลงมือชินเอ้าเสวียนในตาสีแดงกัดฟันแล้วกล่าวถ้าคุณสามารถช่วยพ่อฉันได้คุณต้องการอะไรฉันให้ได้หมดทุกอย่างเย่เฉินยิ้มแล้วกล่าวผมไม่สนใจอะไรในตัวคุณชินกางก็วิ่งมาแล้วคุกเข่าต่อหน้าเย่เฉินร้องและตะโกนว่าอาจารย์เย่ผมโดนไอ้นั่งหลอกชินเอ้าเสวียนได้จับขาของเย่เฉินไว้แล้วร้องคุณช่วยพ่อฉันหน่อยนะขอร้องล่ะเย่เฉินถอนหายใจแล้วกล่าวเอาล่ะยืนขึ้นเถอะเมื่อกี้ผมก็แค่ขู่พวกคุณไม่เป็นไรโชคดีที่พ่อของคุณได้ใส่ยันจิงซ่าไว้ชินกางตะลึงแล้วหยิบยันจิงซ่าจากหน้าออกมาแล้วกล่าวอันนี้เริ่มทำงานแล้วหรอเย่เฉินพยักหน้าอีกไม่นานเส้นแดงก็จะหายไปแค่การกระทำสองอย่างนี้วีจิ้งไห่จะทำลายยันที่ผมให้คุณไว้ยากชินกางก้มลงมองฝ่ามือของตนเห็นว่าเส้นแดงได้บางลงมากและกำลังจะหายไปแล้วกล่าวขอบคุณอาจารย์เย่ถ้าไม่ใช่เพราะคุณผมต้องตายแน่ๆเย่เฉินโบกมือแล้วกล่าวเพราะคุณนะโชคดีที่เอายันติดตัวมาด้วยไม่งั้นผมละเบื่อที่จะยุ่งเรื่องความเป็นความตายของคุณแล้วหลังจากที่พูดจบเย่เฉินหันไปมองวีจิ้งไห่แล้วกล่าวตอนนี้ผลลัพธ์ก็ออกมาให้เห็นแล้วแกยังไม่ยอมแพ้อีกหรอวีจิ้งไห่หน้าซีดจ้องไปที่เย่เฉินอย่างพยาบาทแล้วกล่าวก็แค่วิธีกระจอกกระจอกยังกล้าพูดว่าตัวเองชนะอีกความจริงฉันว่าจะปล่อยแกไป ใครจะรู้ว่าแกจะดื้อดึงได้ขนาดนี้ให้โอกาสครั้งสุดท้ายเอาวงย่อยหอยมือเสือมาซะแล้วคุกเข่าขอโทษฉันวีจิ้งไห่ไม่อยากใช้ไพ่ใบสุดท้ายหลังจากนั้นเย่เฉินค่อยๆยิ้มแล้วกล่าวถ้าผมบอกว่าไม่ละแกบังคับฉันเองนะเมื่อเสียงของวีจิ้งไห่สิ้นสุดลงก็ได้หยิบกระถางบูชาสีดำออกมาจากลังข้างกายหนอนสีดำหลายตัวได้บินออกมาจากกระถางไปเกาะที่อาหารบนโต๊ะซ่งวันถิงแปลกใจแล้วกล่าวนี่วีจิ้งไห่เลี้ยงยุงด้วยหรอผู้คนล้วนมองไปยังหนอนที่เกาะอยู่บนอาหารด้วยความแปลกใจอาจารย์ที่นั่งอยู่นั้นล้วนรู้สึกแปลกประหลาดใจไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นต่างถามไถ่ซึ่งกันและกันแต่ในขณะเดียวกันนี้เองอาหารที่ถูกหนอนกินไปนั้นเปลี่ยนสีในทันทีมีหนอนออกมาจากในเนื้ออย่างนับไม่ถ้วนไม่ถึง5 นาทีอาหารเมื่อกี้ที่บนโต๊ะอย่างสดใหม่กลับกลายเป็นบูดเน่าขึ้นมาทันใดมีหนอนออกมาอย่างเยอะแยะมากมายในสนามมีไก่ตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งตระกูลหวังเลี้ยงไว้เพื่อขันหนอนหลายตัวบินไปที่ไก่ตัวผู้อย่างรวดเร็วหลังจาก10 กว่าวินาทีผ่านไปไก่ตัวผู้ได้ร้องอย่างทุรนทุรายลมชักลงกับพื้นแล้วตายจากขนไก่ที่ตายแล้วหนอนเจาะเป็นวงกว้างแล้วบินขึ้นบนฟ้าหนอนสีดำจำนวนมากอยู่เต็มบนท้องฟ้าและผืนดินราวกับลมพัดมาในสนามเกิดความอลหม่านขึ้นผู้คนต่างวุ่นวายหาที่หลบกันอย่างไม่คิดชีวิตหนอนดำนี้มีพิษอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ไม่เพียงทำร้ายคนแต่ยังเจาะเข้าไปในแผลแล้วเข้าต่อไปในผิวหนังหนอนตัวเล็กมากขนาดเล็กเท่ากับเม็ดทรายแต่แม้ว่าจะถูกหนอนกัดตัวหนึ่งแต่ก็เจ็บจนแทบอยากตายแล้วคนที่โดนกัดร่างกายจะบวมใหญ่พร้อมตายในทันทีอาจารย์ที่อยู่ในเหตุการณ์แต่พากันหยิบคาถาใครใช้ยันก็ใช้ไปใครสวดก็สวดไปถึงขั้นมีบางคนหลบอยู่ใต้โต๊ะเมื่อมีคนชนกันก็รีบลงไปยังบ่อน้ำร้องโหยหวนอย่างไม่หยุดซ่งวันถิงตกใจจนหน้าซีดนี่คือหนอนพิษศวีจิ้งไห่หัวเราะเสียงดังแล้วกล่าวอย่างพยาบาทว่าหนอนพิเศษนี้ทำจากทารกพิษมากเกินกว่าจะเทียบได้พวกแกไม่เคารพฉันไม่ว่าใครหน้าไหนก็หนีไม่รอดซ่งวันถิงรู้สึกกระสับกระส่ายแต่ไม่นานเธอก็พบว่ารอบๆเย่เฉินไม่มีหนอนแม้แต่ตัวเดียวเมื่อหนอนพวกนั้นเข้าใกล้เย่เฉินก็เหมือนกับเจอเข้ากับสิ่งที่น่ากลัวอย่างสุดขีดเข้าแล้วกลายเป็นเถ้าถ่านดำขณะนี้เย่เฉินยิ้มไม่มีอะไรขวางเขาได้แล้วเดินไปที่วีจิ้งไห่อย่างช้าๆในมือได้ถือยันเปลือกหอยสีขาวไว้หนึ่งอันนี่คือยันฟ้าร้องที่เขาทำขึ้นมาครอบๆเปลือกหอยมีแสงออร่าออกมาเหมือนกับมีฟ้าผ่าอยู่บนนั้นวีจิ้งไห่เห็นดังนี้ก็พึมพำว่าทำไม เกิดอะไรขึ้นเป็นไปได้ไงกันราวกับเย่เฉินกำลังอาบน้ำอยู่เหมือนเทพเจ้ามาเองเป็นไปไม่ได้หนอนพิษศพต้องไม่มีใครต่อกรได้สิวีจิ้งไห่ตะคอกออกมาเย่เฉินมองไปที่วีจิ้งไห่แล้วกล่าวอย่างดูแคลนว่าฝีมือน้อยนิดแล้วยังจะให้คนเคารพอีกวันนี้ฉันจะทำให้แกเห็นอะไรคือพลังวิเศษที่แท้จริงจากนั้นเย่เฉินตะโกนฟ้าผ่าเมื่อสิ้นเสียงตะโกนมีเสียงดังขึ้นครึมครึมในพริบตาเดียวก็มีเสียงดังมากมาจากบนฟ้าเมื่อกี้อากาศแจ่มใสทันใดนั้นก็เปลี่ยนเป็นเมฆดำเพียงชั่วพริบตาท้องฟ้าทั้งหมดเต็มไปด้วยเมฆดำปกคลุมนี่ทุกคนเงยหน้ามองบนท้องฟ้ารวมทั้งสังหวันผิงที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ล้วนมีอารมณ์แบบเดียวกันชินกางพึมพำปาฏิหาริย์นี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆนาทีต่อมามีประกายไฟลงมาจากผืนฟ้าเปรี้ยงฟ้าผ่าได้ทำลายหนอนจำนวนมากเป็นผุยผงโต๊ะเก้าอี้พังทลายต้นไม้หักโค่นบนฟ้าเต็มไปด้วยกลิ่นไม่เกรียมและเย่เฉินยืนตรงแล้วเงยหน้ามองรอบๆตัวเต็มไปด้วยออร่าราวกับเทพจุติลงมาอย่างไรอย่างนั้นในงานเลี้ยงลมแรงฝนกันโชคชาลางกลิ่นไม่ออกไปอย่างหมดจดวินาทีต่อมาทุกคนเริ่มรู้สึกตัวหาที่หลบกันเพราะกลัวถูกฟ้าผ่าเช็ดเข้เขาไม่ใช่คนเป็นเทพเจ้าอย่าผ่าฉันเลยฉันคุกเข่าขอโทษอาจารย์เย่ช่วยด้วยฉันผิดไปแล้วหลายคนคุกเข่าลงคำนับต่อเย่เฉินชินกังก็ตกใจจนหลบใต้โต๊ะในใจรู้สึกนับถืออย่างสุดขีดแต่วิชาฟ้าผ่านี้ทำให้รู้ความจริงทว่ามันผ่าแค่หนอนไม่ได้ทำร้ายคนแต่อย่างใดสีหน้าวีจิ้งไห่ซีดอย่างมากหวาดกลัวถึงขีดสุดเขาไม่คาดคิดว่าความสามารถของเย่เฉินจะน่ากลัวได้ขนาดนี้ตนเองเทียบกับเขาเหมือนกับมดตัวหนึ่งจริงๆหากฟ้าผ่านั่นผ่าตัวเองเกรงว่าแม้แต่ศพก็จะไม่มีเขาตกใจอย่างมากรีบหนีไปยังนอกสนามตอนนี้เขาเพียงแค่อยากหนีไปจากเมืองจินหลิงแล้วไม่กลับมาอีกไม่อยากเป็นผู้นำบ้าบออะไรนั่นของเมืองจินหลิงอีกแล้วคิดจะหนีหรือเย่เฉินยิ้มยื่นมือออกไปมาอีกฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงฟ้าได้ผ่าเข้ากลางหัวผ่าจนวีจิ้งไห่ล้มลงกับพื้นผ่าเครื่องปั้นดินเผาแตกกระจายมือทั้งสองของเขาเจ็บปวดมากกลัวจนตัวสั่นร้องอวดครวญออกมาอาจารย์อาจารย์เย่ปล่อยฉันไปเถอะนะสีหน้าเย่เฉินสงบเดินไปหาเขาช้าๆใช้ทารกบวงสรวงช่างทำลายชีวิตจริงๆเลวสุดๆกระทำนอกรีดฟ้าดินลงทันวันนี้ฉันลงโทษแกด้วยฟ้าผ่าวีจิ้งไห่อ้าปากค้างไม่พูดอะไรเขามองไปยังเมฆที่มีไฟประกายในใจโศกเศร้าดูดูแล้ววันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของตนแล้วทำไมเมืองจินหลิงถึงได้มีความน่ากลัวขนาดนี้อยู่ด้วยนะทำไมตัวเองต้องสร้างปัญหาด้วยวีจิ้งไห่ยังคิดไม่ทันจบฟ้าผ่าก็ผ่าเปรี้ยงลงมาบนตัวของวีจิ้งไห่เมื่อกี้วีจิ้งไห่ที่ยังเกรี้ยวกราดยิงพยองอย่างหาที่เปรียบไม่ได้กระทั่งเสียงโหยหวนยังไม่ทันได้ร้องออกมาก็ถูกฟ้าผ่าจนไม่เกรียมไปเสียแล้วล้มลงกับพื้นดูไม่ออกว่าเป็นสภาพของมนุษย์แล้วได้เปลี่ยนเป็นไม้เกรียมกลิ่นไม่เกรียมค่อยๆหายไป ฝนหยุดลมมา วิชาของเย่เฉิน ฝนหยุดตกอย่างปาฏิหาริย์สักพักก็ตามมาด้วยลมพัดแรง ข้าวของปลิวกระจัดกระจาย กลิ่นไหม้ในสวนหายไปในขณะที่ลมพัดแรง เย่เฉินสีหน้านิ่งสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน แต่ทุกคนในงานกลับอ้าปากค้างตกใจ อาจารย์ท่านหนึ่งพูดอย่างเคารพว่า ผมว่าหัวหน้าของภาคใต้วันนี้ก็คืออาจารย์เย่ จากนี้ไปส่วนภาคใต้เชิญอาจารย์เย่เป็นผู้นำ ผมรอฟังคำสั่งของท่านอยู่ สั่งภาคใต้ทั้งหมด เมื่อกี้ทุกคนยังกังวลความเป็นความตาย ตอนนี้กลับไม่มีใครคิดต่าง ล้วนนับถือ แล้วตะโกนดังว่า อาจารย์เย่ได้โปรดรับสั่ง เย่เฉินขมวดคิ้วแล้วกล่าวต่อทุกคนว่า ผมไม่ใช่ส่วนปกติก็ไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยสักเท่าไหร่ และก็ไม่ได้ชอบส่วนด้วย ต่อไปพวกคุณจัดการกันองไม่เกี่ยวกับผม สิ้นสุดคำพูดทุกคนก็ตกใจอ้าปากค้าง ฟ้าผ่าเมื่อกี้ได้ทำให้ทุกคนช็อก อาจารย์เย่ยังบอกว่าตัวเองไม่ชอบเรื่องฮวงจุ้ย แล้วยังบอกว่าไม่ใช่ส่วนหรือนี่เป็นเพียงความชอบชั่วขณะเท่านั้น สามารถเรียกฟ้าเรียกฝนมาได้ตลอด นับถือตัวโตโตทุกคนนิ่งสงัด ต่างคนต่างดูกัน และกัน บรรยากาศที่อึดอัดผ่อนคลายลงมาก เศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองไหอย่างหลี่ไท่หลายรีบเดินไปแล้วกล่าวอย่างชื่นชมว่า ผมหลี่ไท่หลายขอบคุณอาจารย์เย่ที่ออกโรง นี่เป็นเช็ค80 ล้าน ผมมอบให้อาจารย์เย่เพื่อแสดงถึงความเลื่อมใสที่มีต่อท่าน ครู่หนึ่ง หวังเจิ้งกังยังคงคุกเข่าอยู่กับพื้นไม่กล้ายืนขึ้น คำนับจนหน้าผากแตก รีบกล่าวอย่างเอาใจว่า อาจารย์เย่ ผมมีตาแต่หามีแววไม่ เกือบทำลายนักรบของภาคใต้แล้ว ขออาจารย์เย่ได้โปรดยกโทษให้ผมด้วยเย่เฉินขมวดคิ้วแล้วกล่าว หวังเจิ้งกาง เมื่อก่อนคุณค่อนข้างเชื่อถือวีจิ้งไห่ไม่ใช่หรอ หวังเจิ้งกางคำนับอย่างผวาแล้วกล่าว อาจารย์เย่ ข้าน้อยถูกวีจิ้งไห่ตบตา ตอนนี้เพิ่งจะรู้ ต่อหน้าอาจารย์เย่ เขาก็เป็นแค่หนอนเน่าเท่านั้น ต่อไปข้าน้อยจะดูให้ดีๆ และชาตินี้จะนับถือแค่อาจารย์เย่ตลอดไปหลังจากพูดไป หวังเจิ้งกังได้พูดต่ออีกว่า อาจารย์เย่ เพื่อเป็นการไถ่โทษที่ข้าน้อยได้ทำไว้ ผมจะมอบคฤหาสน์ให้อาจารย์เย่หนึ่งหลัง รอให้ผมจัดคนไปทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะมอบกุญแจให้คุณ ขออาจารย์เย่ได้โปรดยกโทษให้ผมด้วยคฤหาสน์เย่เฉินขมวดคิ้ว และคิดในใจ ได้คฤหาสน์หนึ่งหลัง ถ้าตัวเองไปซื้อเองก็ไม่เหมาะสม เพราะไม่รู้ว่าจะบอกกับภรรยาว่าไงดี แต่ถ้ามีคนที่อยากมอบให้เขา แล้วจะเกรงใจเขาทำไม เพราะปัจจุบันนี้ครอบครัวยังอยู่ในบ้านหลังเก่าๆจำเป็นต้องเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแล้วจริงๆ หลังจากคิดไตร่ตรองแล้ว เย่เฉินก็พยักหน้าแล้วกล่าวว่า ถือว่าคุณคิดได้ เรื่องนี้ก็ตามนี้ละกัน ต่อไปถ้ายังทำผิดต่อผม ผมจะไม่มีทางพูดง่ายขนาดนี้แล้ว หวังเจิ้งกังดีใจ รีบขอบคุณ ขอบคุณอาจารย์เย่ผู้ยิ่งใหญ่ ข้าน้อยจะไตร่ตรองให้ดี ไม่มีทางมีครั้งต่อไปอีกแล้ว เย่เฉินพยักหน้าซ่งวันถิงยืนอยู่รอบนอก เห็นเหตุการณ์นี้แล้วพรั่งพรูด้วยความรู้สึกที่ประดังเข้ามาพร้อมๆกันก่อนหน้าวันนี้เธอคิดมาเสมอว่าเย่เฉินแตกฉานในวัตถุโบราณ แต่เบื้องหลังนั้นธรรมดา ครอบครัวก็ธรรมดา ไม่ถือเป็นบุคคลสำคัญใดๆแต่ไม่คาดคิดว่าเขาได้แอบซ่อนความสามารถไว้ ซึ่งเหตุการณ์ในวันนี้ทำเอาสงวนถิงตะลึงจนพูดไม่ออก เธอไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนในชีวิตในขณะนี้เย่เฉินได้ก้าวไปข้างหน้า มองไปยังทุกคนที่อยู่ในงานแล้วกล่าว พวกคุณฟังให้ดี เหตุการณ์วันนี้ นอกจากที่นี่ ห้ามใครปริปากพูดเรื่องวันนี้เด็ดขาด มิเช่นนั้น ผมจะให้เขาลิ้มลองจุดจบแบบอวีจิ้งไห่ท่าทีทุกคนหวาดกลัว ดูแล้วอาจารย์เย่ไม่อยากให้โลกภายนอกรับรู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของเขา ที่แท้ก็เป็นอาจารย์ที่ถ่อมตัวสุดๆจากนั้นทุกคนก็ยกมือเคารพ ขออาจารย์เย่สั่งการ หลังจากนั้นเย่เฉินพยักหน้าอย่างพอใจ แล้วกล่าว ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งตอนที่แอดมินชอบ เพราะเมื่อเร็วๆนี้ ทางผู้เขียนได้เขียนถึงตอนที่เย่เฉินเดินทางไปฮ่องกง และพบกับสำนักฮวงจุ้ยชื่อดังในฮ่องกง เดิมทีสำนักนี้ปกครองโดยวีจิ้งไห่ แต่หลังจากถูกเย่เฉินเรียกสายฟ้าผ่าจนเสียชีวิต ก็มีทายาทขึ้นศาลต่อตำแหน่งโดยที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้มาก่อนว่าพ่อของตัวเองโดนเย่เฉินจัดการไปเสียแล้ว ตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณครับ